อันนี้รีวิวนะคะ เวลาเรานั่งด้านในนะคะ เวลาเรานั่งด้านในนะคะ จะเห็น เนี่ยค่ะ หัวเราจะไม่ติดนะคะ ยังมีที่ว่างอีกเยอะเลยนะคะสำหรับหัวเนี่ยยังไงเราเราไม่ติดเลยนะ เรานั่งสบายเลยนะคะ ในรถนะคะ เราก็หาอะไร มาทำนี่เรามีกล่องนะคะ ที่นั่งทานอีกนะคะ แล้วเราก็จะเห็นว่านะคะ นั่งสบายนะคะ อ่ากว้างมาก อันนี้เวลาเราทำออกมาแล้วนะคะ ค่อนข้างที่จะกว้างมากเลยนะคะ เพราะว่าในบรรดาบรรดารถเนี่ยค่ะ เราว่า เอส ยู วี นะคะ ที่เราหาเนี่ยเป็นรุ่นนี้เนี่ยค่อนข้างจะดีมากเลยค่ะ เพราะว่าเราเรามีโต๊ะ รุ่นนี้ใครๆก็ชอบเนี่ยก็จะชอบเรื่องของการที่มีโต๊ะอยู่ข้างล่างเป็นโต๊ะปิกนิกนะคะ เราไม่ต้องอ่าใช้โต๊ะของที่อื่นเลย แล้วก็ใช้โต๊ะนี้นะคะ ก็ใช้ได้เลยนะคะ แล้วก็มาดูนะคะการนอนนะคะ เดี๋ยวจะให้นอนให้ดูว่าจริงๆแล้วเนี่ยหัวเหลือมากเลยค่ะ เพราะว่าเราไม่เน้นลิ้นชักเยอะนะคะ ถ้าเราไม่เน้นเน้นลิ้นชักเยอะนี่นะคะ จะดูนะคะ เฮดรูมเนี่ยหัวเนี่ยจะเหลือเยอะเลยนะคะ หุ่นสูงประมาณหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดนะคะ หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดนี่ก็สบายนะคะ เหลือๆ หลังจากนั่งแล้วนี่ก็เหลือสบายนะคะ หัวก็ไม่ติดนะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็นระบบที่อ่าเราสามารถจะเปิดขึ้นเปิดลงได้นะคะ ตัวนี้เปิดขึ้นเปิดลงแล้วก็ลงไปได้ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นช่องเก็บนะคะ เก็บของได้อีกมากมายนะคะ โอเคค่ะ นี่นะคะ เราก็นอนสบายเลย เดี๋ยวจะพลิกขึ้นนอนให้ดู คันนี้นะคะ ส่วนข้างในนะคะ เราก็จะเปิดตรงนี้ออกมาได้นะคะ เปิด ค่ะ เปิดตรงนี้ออกมานะคะ แล้วก็ เอามาเก็บไว้ข้างๆนี้ได้นะคะ เอามาเก็บไว้ข้างตรงนี้ได้นะคะ ตรงนี้ก็เป็นหลุมนะคะ เอาไว้นั่งได้นะคะ เราขาลงไปได้นะคะ ข้างล่างของรถรุ่นนี้นะคะ จะสามารถเป็นหลุมนะคะ เอาเท้า อันนี้ก็ นั่งจิบกาแฟ ชิลๆตรงนี้ได้ค่ะ โอเคค่ะ โอเค เสร็จแล้วเนี่ย เราจะเห็นเป็นหลุมนะคะ ข้างใต้จะเห็นเป็นหลุมไหม เห็นหลุมไหมคะ หลุมข้างใต้เราเท้าใส่เข้าไปได้นะคะ แล้วก็นั่งกาแฟถอยหลังออกไป แล้วก็นั่งกินกาแฟตรงนี้ได้นะคะ ชิลๆนะคะ ตรงนี้เอามาก็ขาก็ไม่ติดนะคะ อันนี้ก็วางของวางอะไรได้นะคะ แล้วก็นั่ง สบายๆนะคะ อันนี้ชมวิวแล้วก็กินกาแฟได้ค่ะตรงนี้ โอเคค่ะ
ชอบบรรยากาศแห่งการได้ร่ำไม่ไรร่วมวงกับเพื่อนรู้ใจ จะหาสุขได้ไม่มีเปรียบปรานเปิดรถประนีน้ำแข็งโซดาเคล้าอารมณ์พลัน ก็เปิดประตูสวรรค์ฉันโซดาบันแห่งวันเมาเมา